สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับพี่น้อง ครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเปลี่ยนบรรยากาศ หลังจากที่พาพี่น้องไปแต่สวนนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาเที่ยวทะเลครับผม หลังจากที่ตรากตรำงานมาหนัก อ่า มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดยาวนะพี่น้อง ก็เลยมาผ่อนคลายทางทะเลเนาะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนบรรยากาศครับ ตอนนี้เราก็อยู่ อ่า ในคาเฟ่โรงแรมนะพี่น้อง มานั่งจิบกาแฟเย็นเย็น อ่า ก่อนจะออกท่องเที่ยวช่วงกลางคืนนะพี่น้อง พาพี่น้องไปเที่ยวบรรยากาศพัทยาตอนกลางคืนนะพี่น้อง หากินยามแลง เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องไปเที่ยวไสไปเบิ่งหยังคอยติดตามนะพี่น้องเด้อ บรรยากาศนี่ก็คือครั้งแรกที่เคยมานะพี่น้อง นี่พี่น้องบรรยากาศมุมกว้างๆทะเลชายหาดหาดทรายนะพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตนะพี่น้องที่มาหาดจอมเทียน ตั้งแต่เกิดมาก็บ่เคยมาจักเทื่อพี่น้อง มื้อนี้ก็แปลกหูแปลกตาเด้พี่น้อง เปลี่ยนบรรยากาศนะ ก่อนสิออกหาเที่ยวช่วงค่ำๆก็เพิ่มความสดชื่นจักหน่อยพี่น้อง กินกาแฟเย็นๆก่อนครับ เดี๋ยวตามกันไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่าสิพาไปกินหยังแหน่มื้อนี้
เรากำลังไปหายำหอยนางรมกินนะคะ เพราะว่าพนักงานเขาแนะนำบอกว่าที่นี่อร่อยมาก เคยดังใน TikTok ด้วย เดี๋ยวไปดูกัน บาร์เบอร์ติดกับท็อปนะคะ
ก็อยู่เสา
แม่เมื่อเช้าผมไม่ได้ใส่ไฟ
เอาใส่นะ
ระวังรถนะระวังรถระวังรถ
ล้างมือแล้วหมูไม่ใส่น่ะ เดี๋ยวข้ามมาคนเยอะ
นี่ครับบรรยากาศ ก็จะมีร้านขายแบบตามข้างทางเยอะแยะไปหมดนะครับ ช่วงเย็นๆนักท่องเที่ยวก็จะมาเดิน ซื้อ เพื่อไปนั่งกินที่ชายหาดนะครับ ช่วงเย็นก็จะมีเก้าอี้ ให้เช่าแล้วก็นั่งเป็น ตามชายหาดนะครับจะมี คนก็จะมาซื้อกับข้าวแล้วแต่ใครชอบอะไรก็ ซื้อกับข้าวแล้วก็ไปนั่งกินที่ชายหาด กับข้าวเยอะแยะเลยครับ ทุกอย่างอาหารทะเลสดๆ ไม่สั่งอะไรไหม หืม
เอาไปใส่เลย
เราได้เก้าอี้ยัง ดูเนาะ
เดี๋ยวไปซื้อไอ้นั่นอีกไอ้ปลาหมึกอ่ะหลงด้วย
อาหารทะเลสดๆ แล้วไปแล้วเก้าอี้ที่ไหนไปเอาเก้าอี้ที่ไหน นี่ครับร้านดัง ร้านดังที่พัทยาหาดจอมเทียนที่ว่าลง ติ๊กต็อก ดังๆใช่ไหม
ไม่รู้พนักงานแนะนำมา
มัน อืม พนักงานโรงแรมเขาแนะนำมาด้วยนะครับวันนี้ก็เลยต้องมา มาลองชิมดูเดี๋ยวจะไปพา พาพี่น้องไปนั่งกินอยู่หาดทรายล่ะพี่น้องเดี๋ยวไปเซาโต๊ะไปนั่งบรรยากาศ เย็นๆอยู่หาดทรายเลยพี่น้องเดี๋ยวตามไปกินกันพี่น้อง ครับ ขายดีไม่ดี พี่น้องเบิ่งพี่น้องคนรอคิว รอคิวเขาซื้อครับ นะครับขายดีแห้ง หอยนางรมทรงเครื่อง หาดจอมเทียน ครับ ต้องเข้าคิวรอเลยนะครับ ขายดีมากๆ ได้แล้วของเราได้แล้ว เดี๋ยวจากนี้เราก็จะไปเช่าโต๊ะนั่งกินแบบ สบายๆที่ชายหาดเดี๋ยวตามไปกินน้ำกันนะพี่น้อง
หมึกกระดองร้อยแปดสิบบาทครับ อันนี้หมึกไข่ร้อยสี่สิบครับ
ครับ
แล้วก็หมึกสายไม้ละร้อยครับ
ตอนนี้เขาก็มาซื้อปลาหมึกย่างพี่น้องเพื่อไปนั่งกินกับยำ อ่า หอยนางรม นะ
ร้อยแปดสิบบาท
พี่น้อง มันจะมีหมึกสาย แล้วก็หมึกไข่แล้วก็หมึกกระดอง
สองไม้นะ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
นะครับนี่พ่อค้าเขากำลังจะ ย่างให้พี่น้อง หมึกไข่
ที่นั่งรอตรงนู้นก่อนก็ได้
ร้อนๆเดี๋ยวไปกินกันพี่น้อง
น้องเมย์ไปเอาน้ำ
ครับ
นี่ครับ ตามไหลทางตามสายทางก็จะมี ร้านค้าเยอะแยะหนึ่งมีอาหารทะเลให้เลือกกิน เลือกซื้อเยอะแยะนะครับอาหารอีสานด้วยนะครับส้มตรงส้มตำ มีครบ
แยกครับ
อ่าราดไปเลยค่ะเดี๋ยว
อ่านั่นแหละจะได้ค่าน้ำเข้าเนื้อครับ
นี่ครับของของเราได้แล้ว
เสร็จแล้วฮะเราแป๊บนึงรอหันแป๊บนึงฮะ
พร้อมจะไปกินกันแล้วครับ อืม น่ากินมาก
ได้ครับ อ่าสามร้อยสามร้อยหกสิบบาท
ๆนี่น้ำจิ้มจุ่มๆ เออ เดี๋ยวไปกินน้ำกันนะพี่น้องปลาบึกไข่
ครับผม
อืม
ครับผม ขอบคุณครับ สามร้อยสามร้อยสี่ร้อยสี่สิบบาท
สี่ไม้สี่ร้อยสี่สิบบาท
ของพี่ สองร้อยแปดสิบบาท ขอบคุณนะครับ
จ้าเรียบร้อยไปกันเลยครับ นี่ครับหลังจากที่ เราได้ สั่งแนวกินเรียบร้อยพี่น้อง ยำ หอยนางรมหรือว่าหอยนางรมทรงเครื่องนะพี่น้อง ครับมานั่งบรรยากาศแบบเย็นๆพี่น้องช่วงนี้แดด บ่มีแล้วพี่น้องตะเว็นตกดินแล้ว อากาศเย็นสบายพี่น้องโอ้บรรยากาศดีดี โดนๆได้มาเทื่อหนึ่งพี่น้อง ก็บ่แม่นโดนดอก บ่เคยมาเลยก็ว่าได้ <laughs> ครั้งแรกในชีวิตนะครับที่มาเที่ยวทะเลหาดจอมเทียนได้ยินแต่ชื่อนะพี่น้อง ได้ยินแต่ชื่อพี่น้องนี่ นะครับ อ๋อมีแล้วมีแล้วที่สั่งเราไปเมื่อกี้นี่ครับ ครับพี่น้องเราได้โต๊ะแล้วพี่น้องไป ไปนั่งกินด้วยกันเลยบรรยากาศ ยามเย็น บนชายหาด กับฟัง นั่งกิน อ่า หอยนางรมนั่งกินปลาหมึกย่าง ฟังเสียง คลื่นน้ำซัดแบบ บรรยากาศโอ้โหสุดยอด นะครับ นี่ อาลงลูก นี่ครับ เรียบร้อยในเก้าอี้เรา บรรยากาศในพี่น้องได้ยินเสียง
เอากระดาษไหมคะ
เอากระดาษไหมมีไหม ก็มีกระดาษเช็ดชู่ไหม โอเคนะครับ น้องเขามาขายกระดาษเช็ดชู่ นะครับตอนช่วงเย็น หลังจากที่ ไม่มีแดดแล้วนะครับคนก็นักท่องเที่ยวก็จะ เริ่ม ทยอย เช่าโต๊ะเช่าเก้าอี้แล้วก็ซื้อของตามข้างทาง มานั่งกินตามชายหาด นะครับ บรรยากาศโอ้ยสุดยอดมากเย็นสบายลมเย็นสบายและฟังเสียงคลื่น อืม นี่นะ
อย่างเงี้ยมัน ไหล
สุดลูกหูลูกตานะครับชายทะเลไปโน่น ไกลมาก นะครับ ก็จะมีบริการให้เช่าโต๊ะ เก้าอี้ตัวละห้าสิบบาท พร้อมโต๊ะกลางหนึ่งโต๊ะ
ใช้แก้ว
อืมมามาพี่น้องมามาเด็ก อ่า อืม
เอาขวดวางอะ
นี่ไหนไหนปลาหมึกโอ้โหไหนลองชิมดูดิ
แซ่บ น้ำจิ้มก็อร่อย
อืม
ของลิชี่อันนี้แซ่บบ้าง
กินเบิ่ง อ่ำโอ้พี่น้องมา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 
อืมอร่อย
ป้อนพ่อดิ
แซ่บแซ่บ
เอ
ป้อนพ่อดิ
เขาเรียกอะไรวะ
หอยนางรม
มันขึ้นชื่อนะพี่น้องนะขึ้นชื่อ อืม
แซ่บแซ่บ
ดังใน TikTok
ยัง
ใส่เครื่องแบบเต็มๆพี่น้องมามา
อ่า อืม
ปลาหมึกไข่ หมึกไข่ย่างอ่อนๆเลยพี่น้อง
อืมแซ่บ
อืม พี่น้อง
ความสุขเล็กๆน้อยๆอ่ะ
อืม
อืม อืมอืม แซ่บ
เอาเอานี่มา
ทำไม
กระถินเนี่ย เอาถุงมาวางถุง
ยกมือยัง
อืมแล้วพี่น้องมาเนี่ย
อ่ะ
อืม อ๋อก็บ่มีมีนะมีมันก็มีมันระบด
เอามาแรงคนจะเอามานั่งเนี่ย
มัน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 
เก้าอี้ตัวละห้าสิบ
อากาศมันดีเนาะแล้วยามมันเย็นมันร้อน ถ้าเป็นตกเย็นแล้วมันอากาศดี
แต่หน้าเหนียวมาก
คนมานั่ง
หน้าเหนียว
อืม
อืม
อืมพี่น้องบรรยากาศ กินหอยนางรม
แต่กันกินเลยบ่
แซ่บๆ
ต้องกินแล้วปวดเจ็บเจ็บตัวแล้วมันปวดหัว อืม ไม่มาเที่ยวเที่ยวกัน
อืม
ไปขี่ เรื่องแบบนี้ก็อยู่
โอเคพี่น้อง มากิน
ที่มาจะเอาสายมันนะสายไม่ถู
กินหอยนางรมนำกันแล้วเย้
มันรู้ไปแล้วว่าเรามาไหม
นี่ก็คือ
แต่ว่าแม่
เมนูแรกนะพี่น้อง หลังจากที่
ไม่รู้
เรากินกาแฟ อยู่ คาเฟ่โรงแรมเรียบร้อย มาแล้วครับ มีแล้วครับ ไม่เอาครับ
เดี๋ยวไม่ขาย
แล้วก็ขายปลาหมึกย่าง หลังจากที่เราเติม พลังงานกินกาแฟสดชื่นแล้วครับ เมนูแรกคือ อ่า คลิปแรกที่เราต้องเดินเที่ยวมื้อมื้อแลงนี่พี่น้องเราก็มานั่ง อยู่ชายหาด สั่ง ยำหอยนางรมเจ้าดังทาง TikTok แล้วก็
จ้า
ปลาหมึกย่างมานั่งกิน เดี๋ยวอีก สักพักก็สิพาพี่น้องเที่ยวพัทยามื้อนี้ให้เต็มที่เลยพี่น้อง เดี๋ยวไปเที่ยวนำกันครับผม ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงตลาด ที่จะมาช้อปปิ้ง
จะได้ยินเสียงเหรอ
หาอะไรกินตอนเย็นนะครับ ตอนกลางคืน นะครับ ตอนนี้คนก็เยอะ คนหลายหลายพี่น้อง ที่มีร้านกับข้าวข้าวผัด ตำบักหุ่ง โอ้ มีทุกอย่างพี่น้อง อ่า หมู หมูย่าง ไก่ย่าง ทุกอย่าง เออ นักท่องเที่ยวก็หลายพี่น้อง นะ ที่มี ร้านกับข้าวร้านขายของที่ระลึก นักท่องเที่ยวก็หลาย คนก็หลายพี่น้อง ตอนนี้เรา
เก็บได้ด้วย
อืม ตอนนี้เรากำลัง ย่างสำรวจตลาดก่อนพี่น้องว่าสิได้หยังกินดี ของมันมีหลาย อืม
เมษา
อืม นี่น่าจะเป็นสลัดปลา อืม อ๋อ เนี่ย ส้มตำพี่น้อง ร้านส้มตำ โอ้ย ทุกอย่างมีเบิดพี่น้อง เมืองพัทยา มีอาหารทะเลสดๆ กุ้งหอยปูปลา อืม อืม นักท่องเที่ยวก็เยอะนะ คนเยอะมาก ฝรั่งฝรั่งต่างชาติเยอะ อืม ถือว่าคึกคักพี่น้อง เมืองพัทยาก็บ่เงียบเหงาเนาะ อืม
ธรรมดาเนี่ยก็จะได้กินเขาเนาะ
นี่อันนี้นะ นี่ร้านผลร้านผลไม้ปั่น เขาก็ขายร้านผลไม้ปั่นก็ข้ามๆก็มีนะเขาขายนี่
ก็ขายดีมาก
ขายเยอะมากเลย
น่าจะเจ้าเดียวกัน
ขายหลายเจ้าแต่อาจจะเป็นที่เดียวเถ้าแก่เดียวกันหรือเปล่า
ขายไม่ละม่วน
ดูดิเรียงเรียงกันเลย ผลไม้ปั่นเรียงเรียงกันสามสี่ร้านติดกันเลย
มะพร้าวไม่มีขายมีลูกเจ้าเดียว
ตอนนี้เขาก็ สิมาหา สืบว่ามีร้านบัก
ไปถามพี่ค่ะไปไปถามติดต่อหนูว่ามีขายยัง
ขายบักพร้าวบ่พี่น้อง เพราะว่า <laughs> อาจจะมีช่องทางเอาบักพร้าวมาขายนะพี่น้อง ก็เลยมา survey ตลาดไปไหน เรียกมันไปเรื่อง
อย่างเดียวเลย
เดิน ฮะ
ไปถามเขาไงว่าล็อกละเท่าไหร่
เออไปถามไปถามเขาไปถามเขาก่อนไป ครับพี่น้อง
ไม่งั้นต้องทำเป็นฟู้ดทรัค
มาเที่ยวพร้อมมา survey
ทักขาย
หา ทำเลขาย บักพร้าวนำพี่น้อง อืม นี่ลูกสาวกำลังมาติดต่อติดต่อ เช่าพื้นที่ พี่น้องลูกสาวกำลัง ติดต่อกับเจ้าของตลาดเนาะ สนใจติดต่อ สอบถามข้อมูลเช่าพื้นที่ร้านได้ที่นี่ ออฟฟิศ ครับพี่น้อง เพราะว่า เพื่อได้เอาบักพร้าวจากสวนเฮามาลงเนาะพี่น้องเนาะ รู้สึกว่ามีผลไม้หลายร้านแต่ว่าบักพร้าวยังบ่ยังบ่หลายอันนั้นก็มีร้านหนึ่งใช่ปะ เห็นว่ามีพร้าวตั้งคอนบอร์ดอยู่นะ ส่วนมากเขาเจ้าก็สิขายแบบผสมผสานนะพี่น้อง สิบ่มีอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะมีแตงโมมีสับปะรดมีบักม่วงมีอ่า หลายๆอย่างปั่นเป็นแก้วก็ได้พี่น้องแต่ว่าบักพร้าวเนี่ยเขาเจ้าสิเฉาะไว้เลยเป็นหน่วยเนาะ ฮะ โอเคพี่น้อง
ตอน ตอนนี้ล็อกเต็มต้องโทรถามล็อกวันละสามร้อย
อ๋อขายเป็นวัน
วันละสามร้อยมัดจำหมื่นหนึ่ง
อ้าวแล้วถ้าแล้วถ้า ถ้าเราเลิกขายเขาก็คืนเงินให้เหรอ
แม่ก็เซ้งต่อดิ พี่น้องกำลังสอบถาม รายละเอียด การเช่าพื้นที่ว่า เช่าจั่งใดมีเงื่อนไขแบบใด อ๋อต่อปีโอเคไม่เป็นไร
โอเคนะขายทุกวัน
ก็โอเค
เพราะว่ามันมีทุกมันมีคนทุกวัน
ฮะ อืม
ไปซื้อน้ำมะพร้าวแม่
โอเคเดี๋ยวเราสิลองไปซิมบักพร้าวร้านร้านนั้นก็มีขายมีเมเมตอนนั้นก็มีเม
นะ เออก็เจ้านี้แหละที่เดินอ่ะ
ไม่ไม่นู่นอยู่นู่น
อ๋อมีสองร้านเหรอ
ครับเดี๋ยวเราสิลองไปซิมบักพร้าว ว่าสิหวานคือสวนเราบ่พี่น้อง ลูกละ ไป มา มาเอาร้านนี้ มาเอาร้านนี้ เอ้ย มีลูกเดียวเอง บักพร้าวมีลูกเดียวพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งร้านอีกร้านหนึ่งมีหลายหน่วยอยู่ เดี๋ยวไปลองชิมกันว่าสิแซ่บ สิหวานสิหอมคือสวนเราบ่ ของเรามาขายสิสู้เขาเจ้าได้บ่พี่น้อง หน่วยหนึ่งหกสิบบาทพี่น้อง
ร้านไหน
นู่นนู่นนู่น
ร้านนู้นก็มีป่ะคะน่าจะสาขาเดียวกัน
ร้านละห้าสิบบาท ได้ไหม
เอากี่ลูก เอากี่ลูก
เอากี่ลูก
สองลูกกินด้วยกันหนูกินกับแม่
อืม อืม
มะพร้าวสองลูก
อืม มะพร้าว มีใส่แก้วด้วยนะครับ มะพร้าวใส่แก้วด้วย แล้วก็มีลูกเป็นอย่างเป็นลูกเลยก็มี อืม เดี๋ยวลองจะลองชิมดูว่าหวานไหม ตะโนตะโนห้าสิบร้านนั้นห้าสิบ
ไข่กันนะ ไม่ได้ ไม่ทำมาสิบบาท บอกไปแล้ว
นี่เราจะ ถ้าเราจะมา ถ้าเราจะมาขายจะมาขายแต่ขายอย่างเดียวโคโลเลย เห็นว่าก็จะมีทุกอย่าง
ขายบ่ได้ ขายแล้วตลาด ขายนั่นเขาบ่ได้ดอก
ครับพี่น้อง หลังจากที่เราเซอร์เวย์ เบิ่งตลาด ก็ได้ลอง ซื้อบักพร้าว อยู่ที่ร้านตลาดที่เราไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนี่ยเนี่ย หลังจากที่ได้ลูกมาแล้วสิมาลองซิมเบิ่งว่าหวานบ่พี่น้อง
หัว
เออโอเค เดี๋ยวลองเบิ่งนะพี่น้องเด้อ
เก้า
อืม ก็โอเคอยู่ โอเคอยู่ แต่ของเราจะหวานกว่านี้นะ มันจะออกเปรี้ยวนิดนึง อืม
หนูหาอีกลูก
อันหนึ่งหนูหาอยู่
อืม เนี่ยพี่น้อง
แปดเก้าใช่ไหม
หน่วยหกสิบบาทพี่น้อง
บ่ถามตลาดเขา
อยู่ตลาดพัทยา อืม
บ่ถามตลาด
เมืองพัทยาพี่น้อง ตลาดคนเดินบ่ฮู้ว่าตลาดหยังจำบ่ได้
จ้ะ
อืม บ่ได้เบิ่งชื่อเนาะพี่น้องเนาะ โอเคเราก็ได้ข้อมูลแล้วพี่น้อง สิได้ไปวิเคราะห์ต่อ เดี๋ยว พาพี่น้องไปเที่ยวต่อครับ ครับหลังจากที่เราเดินตลาด พอสมควรนะพี่น้อง ได้เวลากินข้าวแลง นะ มาพ้อร้านข้าวต้ม ข้าวต้มกุยปาหนันสาขาพัทยา ก็ลองมาชิมเบิ่งพี่น้อง ครับพี่น้องหลังจากเรา เดินตลาด จนเมื่อยแล้วพี่น้อง ก่อนสิเข้าห้องพัก เราก็ ขับรถมาเรื่อยๆ จนมาพ้อร้านข้าวต้มปาหนันสาขาพัทยาพี่น้อง ลองชิมเบิ่งแซ่บอีหลีพี่น้องเนี่ยกับข้าวก็มีประมาณนี้ล่ะโอเค มีหยังไงยำ ยำกุนเชียง อ่าผัดขึ้นฉ่ายขาว แล้วก็หมูกรอบอะไรนะ
ผัดพริกเกลือ
ผัดพริกเกลือ ผัดพริกเกลือแล้วก็
พริกเกลือ
ยำกุ้งแห้ง ข้าวต้ม คนละถ้วย ครับพี่น้อง ก็ สม อยากอยู่พี่น้อง คนหลายสมคนหลายอยู่คนนั่งรอคิวก็มี แซ่บพี่น้องมา ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ มากินข้าวนำกันพี่น้อง ขอ อ่ากินข้าวจะข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ